สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของนักกีฬาไทยที่ไปปรากฏอยู่บนหน้าสื่อของเวียดนามมาเก็บตกเล่าสู่กันฟัง กับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามหลังจากที่ช่วงหัวค่ำวานนี้สื่อลูกยางในบ้านเขาได้มีการโพสต์ข่าวรายงานว่ากัปตันทีมชาติไทยของเราอย่างพรพรรณ เกิดปราชญ์จะไม่มีชื่ออยู่ในทีมชาติไทยชุดสู้ศึกซีเกมที่ประเทศกัมพูชาเพราะต้องพักฟื้นเพื่อฟื้นฟูเรื่องอาการบาดเจ็บ พร้อมกับระบุด้วยว่าทีมชาติไทยจะมีสองผู้เล่นประสบการณ์อย่างสิริมาและก็โสรยาเป็นสองมือเซตในทัวร์นาเมนต์นี้แทน ซึ่งจากข่าวในบ้านเขาที่มีการรายงานออกมาแบบนี้แฟนลูกยางชาวเวียดนามเขาจะมีความรู้สึกยินดียินร้ายกับเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกนี้ได้มาคอมเมนต์เปรียบเทียบถึงข่าวที่ไทยนั้นจะไม่มีกัปตันทีมอย่างพรพรรณในศึกซีเกมว่า ฉันถือว่ามันจะเป็นการเสมอกันก็แล้วกันนะเพราะทีมชาติเวียดนามเองก็จะขาดบิกเตียน ส่วนคนต่อมานี่ก็มองถึงการที่ไทยนั้นจะขาดเซตเตอร์ตัวหลักไปในครั้งนี้ว่านี่มันคือโอกาสสำหรับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่า โอกาสของทีมชาติเวียดนามได้มาถึงแล้ว เรากลัวพรพรรณที่สุดในทีมไทย ซึ่งคล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า สิ่งที่น่าเกรงกลัวที่สุดของทีมชาติไทยคือเซตเตอร์คนนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองถึงการขาดหายไปของเธอด้วยว่า ทีมชาติไทยจะต้องอ่อนแอลงเล็กน้อยเมื่อไม่มีคุณแต่ว่าคนต่อมานี่ได้มองถึงการขาดหายไปของพรพรรณในระดับที่แตกต่างว่า นี่มันจะเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่เลยสำหรับทีมชาติไทย แต่อย่างไรก็ตามชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มาแย้งว่า แต่ดูชื่อของเซตเตอร์อีกสองคนของไทยก็เป็นระดับท็อปเช่นกันนะ มันจึงถูกต้องแล้วล่ะที่พรพรรณนั้นจะได้รับการดูแลสุขภาพ ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงสองเซตเตอร์ของไทยอย่างสิริมาและก็โสรยาว่า สองสาวนี้เพียงพอที่จะทำให้ทีมชาติเวียดนามต้องผิดหวัง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมถึงเธอทั้งสองคนนี้ไปอีกด้วยว่า พวกเธอเพียงพอที่จะทำให้ เอ็ม บี ของทีมชาติเวียดนามนั้นต้องเต้น ในขณะที่คนต่อมานี่ก็แสดงมุมมองเพิ่มเติมต่อไปด้วยว่าการผ่านบอลของโสรยาและก็สิริมาเนี่ยมันต่างดีมากด้วยกันทั้งคู่และพวกเธอก็มีประสบการณ์ที่มากมายด้วยในระดับนานาชาติ พวกเธอก็มีความแข็งแกร่งมาก ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่าแม้แต่โสรยาก็ยังคงสามารถผ่านบอลได้ดี ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงเธอต่อไปด้วยว่า โสรยาเนี่ยเก่งแต่ว่าเมื่อไม่มีพรพรรณอัตราในการโจมตีของทีมชาติไทยจะช้าลงไป สิบถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองถึงประสิทธิภาพของโสรยาด้วยว่าที่จริงแล้วโสรยานั้นเคยดีกว่าพรพรรณอีกนะ เธอได้มีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับนุศราแต่ด้วยอาการบาดเจ็บมันทำให้เธอไม่สามารถดีได้อย่างนุศรา ดังนั้นพรพรรณจึงได้ถูกเลือกมาเป็นตัวแทนของนุช ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีชาวเวียดนามคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ถามว่า แล้วทำไมถึงไม่ให้นุศรามาช่วยล่ะ ฉันเห็นว่าเธอยังคงผ่านบอลได้ไหลลื่นเลยกับการเล่นให้กับสโมสร เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองคล้ายๆกันด้วยว่า มันโอเคนะที่จะเรียกนุศรามา แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เบรกว่า เธอได้อำลาจากทีมชาติไปแล้วนะ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองเพิ่มเติมต่อไปด้วยว่า ตัวเซตสำรองของไทยเนี่ยแม้ไม่ใช่นุศราแต่พวกเธอก็ยังคงดีกว่าตัวเซตของเวียดนาม ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า ถ้าผู้เล่นอย่างทิชายามาเล่นที่เวียดนามแล้วยังสามารถสร้างพายุได้แบบนั้น ประสิทธิภาพของอีกสองเซตเตอร์ในทีมชาติไทยมันก็คงจะต้องยังคงสูงมาก แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความรู้สึกถึงเรื่องนี้ว่า ถึงแม้ว่าฉันจะรู้ว่าอีกสองเซตเตอร์ของไทยนั้นเก่งแค่ไหนแต่การที่ไทยนั้นไม่มีพรพรรณเนี่ย ฉันนี่อยากจะขอบคุณเธอล่วงหน้าเลย ส่วนแฟนลูกยางคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเธอต่อไปด้วยว่า ผู้เล่นเวียดนามส่วนใหญ่เนี่ยหวั่นเกรงพรพรรณเธอผ่านบอลได้ดีมากแล้วมีความยืดหยุ่น มันยากมากเลยที่จะป้องกันเธอได้ ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเชิงเปรียบเทียบถึงการเล่นของเธอต่อไปด้วยว่า พรพรรณนั้นผ่านบอลด้วยการใช้ทริคการหลอก เราจึงไม่สามารถที่จะบล็อกเธอได้ แต่สิริมากับโสรยานั้นมีการผ่านบอลที่มันคงที่ ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามที่ก็ได้มีความรู้สึกต่อการขาดหายไปของกัปตันทีมชาติไทยในศึกซีเกมในครั้งนี้ว่า เวลาของทีมชาติเวียดนามมันได้มาถึงแล้ว เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองคล้ายๆกันด้วยว่า โอกาสชนะของเวียดนามมันมีมากขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งชาวเวียดนามที่ก็ได้มองต่อไปด้วยว่า เมื่อไทยนั้นไม่มีพรพรรณไม่มีสสิไม่มีวิภาวี งั้นเวลาของทีมชาติเวียดนามมันก็ได้มาถึงแล้วละ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมต่อไปด้วยว่า แค่ไทยหายไปสัก สองสาม คนพวกเขาก็จะต้องสูญเสียพลังในทันที พรพรรณเนี่ยเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังของพวกเขาเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เรียกร้องหลังจากที่ได้เห็นข่าวเกี่ยวกับพรพรรณในครั้งนี้ว่า เราจะต้องขึ้นไปเอาเหรียญทองมาให้ได้ในครั้งนี้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า เหรียญทองเนี่ยมันกำลังรอคอยอยู่แล้ว แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เบรกแฟนลูกยางชาวเวียดนามที่ได้คาดหวังถึงเหรียญทองกันว่ามันไม่ได้ง่ายดายอย่างนั้นหรอกนะ คุณได้ลองมองดูตัวเซตของไทยที่เล่นอย่างเฉิดฉายกับทีมดึกซางในเวียดนามไหม เธอเหนือชั้นกว่าตัวเซตทั้งหมดของเวียดนามซะอีก ซึ่งมือเซตที่เขาได้อ้างอิงถึงตรงนี้ก็คือในรายของทิชยาบุญเลิศนั่นเองครับ ส่วนคนต่อมาก็มองถึงประสิทธิภาพของทีมชาติไทยชุดซีเกมในครั้งนี้ว่า ถึงแม้พวกเขาจะขาดพรพรรณแต่ทีมชาติไทยก็จะทำให้เวียดนามต้องพ่ายแพ้อยู่ดีละ แต่อย่างไรก็ตามแฟนลูกยางชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความมั่นอกมั่นใจว่า หลังจากรายการชิงแชมป์สโมสรแห่งเอเชีย เวียดนามจะไม่เกรงกลัวไทยอีกต่อไปแล้ว เพราะในกรณีที่เรามีความเชื่อมั่นแล้วก็มีแท็กติกที่มันคาดไม่ถึง มันจะทำให้เราสามารถเอาชนะไทยได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมต่อไปอีกด้วยว่า ถ้าตัวเซตของทีมชาติไทยไม่สามารถเริงระบำได้มากพอจนทำให้ผู้เล่นเวียดนามต้องเล่นด้วยสายตาแล้ว ทีมชาติไทยก็ต้องเตรียมที่จะเล่นอย่างสูสีกับทีมชาติเวียดนามได้เลย ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงการขาดหายไปของกัปตันทีมชาติไทยในศึกซีเกมในครั้งนี้ด้วยว่า พรพรรณคือบางสิ่งที่แตกต่าง การที่พรพรรณไม่สามารถมาได้ ฉันก็หวังว่าเวียดนามจะได้ป้อนหม้อไฟไทยให้กับไทยได้กิน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามที่มีต่อข่าวคราวการขาดหายไปของกัปตันทีมและก็มือเซตอันดับหนึ่งของทีมชาติไทยของเราอย่างพรพรรณเกิดปราชญ์ที่เป็นเรื่องราวเก็บตกจากสื่อของชาติเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างทัพจี Bong Chuyen ของเวียดนามที่ผมได้เก็บรวบรวมมาเรียบเรียงแล้วก็เล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ โดยการแข่งขันของศึกวอลเลย์บอลในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชานี้นั้น จะทำการแข่งขันกันในช่วงระหว่างวันที่ ห้า พฤษภาคม ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ยังไงก็รอติดตามชมและเชียร์นักตบสาวไทยของเรากันด้วยครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ